คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดก็ได้เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางอยู่ที่ วัดปู่ดำนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะปู่ดำนะคะ เพิ่นกะ ให้ตัวเลขแนวทางนะนะคะสี่คู่สี่หางเน้นๆเท่านั้นเนาะค่ะ กะสามศูนย์ตรงเป๊ะนะคะสำหรับตัวเลขของ ปู่ดำงวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชมกะมาเบิงมาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่าปู่ดำนะคะเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
แต่ตัว
ปู่ฝันไป
แล้ว ก็ผมฝันดีอยู่แต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่น
ไม่แม่นบ่แม่นครับ
สิได้ให้ไปลองไปเสี่ยงอยู่
ครับครับเอาไปเสี่ยง
จ้า
เออนั่นแหละ
ไว้ก่อนคือจังหวัดที่แล้วล่ะปู่
เออนั่นล่ะ
คือจังหวัดที่แล้วเนาะเอาไปเสี่ยงไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
เออเอาไปเสี่ยงแค่สองคู่ละ
ครับครับให้ปู่เว้าเรื่องความฝันให้ฟังนำครับ
เดี๋ยว เออเดี๋ยว อืมตัว
เฝ้าออกมา
ปู่เราเขียนไว้แล้วเอามาสองคู่ก่อนมาสั่นแล้ว
สิเดี๋ยวจะเขียนให้จะคนเขียน ว้ายเสียดายขนาด
โอ้ยเสียดายแทนปู่
เสียดาย
ปูว่าจะเป็นหาลอตเตอรี่บ่ได้แม่นมาค่ะปู
เสียดาย
มาซื้ออัน
อีอี อีชดากับอีบ้านนี่
อ๋อ
ซื้อร้อยตัวแต่บน
ละปูฉันว่า
ซื้อแต่บนอีกแล้ว
บ่อยากลงล่างฉันยานแต่เสียตัวนี้ โอ้ยเป็นผู้ชายบ่อยากลงล่างเด้ เขาเย้ยเขาเย้ยอีชดาครับอีนี่ว่า
ปู่ก็ว่าตลก
เว้าทะเลาะกันเคยเว้าแต่หยอกกันนะนะมันลึงกันมาโดดเลย
ครับ
อ่า มัน การสมควรก็มาก็โทรไปหาอัน อ่า อ่าพูดแม่ยายบุญช่วงแม่นายพ้น แม่นายพ้นพี่น้องกันแล้วนั่นแหละ เราได้พันเอกพิเศษไปเป็นเลขา กระทรวงกลาโหมบาดใดปู่ไปสะเดาะเคราะห์หัวหยังเป่าหัวเป่าหยังให้ พ่อมีแห้งปู่ฉันว่าเป่าโดนรับได้ว้ายเป่าโดนกัน ล้มบอกท้องตายคนเก่าเด้อ ไปพุ่นแล้วไปได้เมื่อบ้านน้องตูม เอากันเป็นเซี่ยวกันกับแม่แล้ว
โอ้ เอาปู่สิเขียนให้เราเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เนี่ย ลงชื่อเลยก็ได้เลยเนาะ
จ้า
ได้แล้วปู่ คือบ่ออกแต่นอประกาศปูนี่เนาะ
โอ้เลขสามตัวมันตัวมันนี่
สามห้าเก้า
หืม
สามหกห้า
ให้เท่านี้ไปไป
อ๋อ
ฮะ
เสี่ยงเบิ่งว่าซั่นปูว่า
ปูปูว่าเคยให้เลขสามตัววันนี้ปูให้สามตัวเลยบัดนี้
ใช่ใช่ก็ ให้สามตัวเลย
ให้เพิ่นไปตัดเองเนาะค่ะสองตัว
คือเพิ่น เออครับ
ฝันบ่ปู
มันฝันเป็นลางๆก็คือจักกี้นี่โอ้เก้าศูนย์นี่เขามาห้องใส่หูกันเด้ สมควรมันสิแม่นมันบ่แม่นบัด บัดเหลืออีก เหลืออยู่สองมื้อสามมื้อเนาะมาฝันบัด
จ้า
ไปแล้วบ่แม่นแล้วบัดนี้ก็ยังว่า ให้หมู่เจ้าไปอีกทีนึงอันนี้ก็จะให้ไปเสี่ยงให้สามตัวเด้
จ้า
ก็ลองเสี่ยงเบิ่งพระวาสนา
คันบ่แม่นเพิ่นก็สิมาบอกใหม่ดอกเนาะค่ะปู่
เออ คันมันบุญญาบารมี อาคาดสิได้สิดีสิมีสิมีคนมาซอยก็ ก็นั่นนะนั่นแหละนี่นี่นี่ก็แต่งนั่นแล้วขอพรจาก เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีแม่คงคาพ่อนาคาแม่นาคาแม่ยักขาเทพธิดาเทวดาสวงสวรรค์ซอยข้าพเจ้าเด้อจักสี่ห่างงวด
โอ้ นี่คือบ่บอก
จ้าจ๋านี่ก็สิมีคนมาซอยสร้างวัดมันแล้วเลี้ยวซ้ำซ่าข้าพเจ้ายังมีลมหายใจอยู่ว่าซั่น เออเอาละก็นอนลงไปก็ฝัน เอาละ ฝันว่าคนสามคนนี่มา ใส่นาฬิกาผู้ชายทั้งสามคนน่ะใส่นาฬิกาทางนั้นเบิ่งเวลาใส่กันว่าซั่นยกแขนขึ้นทั้งสามคน
จ้า
เบิ่งเวลาแล้วปรากฏว่า หมอนั่นห้วยได้หกสิบห้าซั่นว่า
อ่า
หมอหนึ่งมันบ่แม่นซั่นได้ห้าเก้าซั่นจังซี่ล่ะ
อ๋อ
อันนี้ความฝันเด้
ครับ
จ้า
ค่ะ
ความฝันนี่มันก็บ่เป็นตาเพิ่นเสียอยู่เด้ ตดยกก้นโหเขาใส่ดัง เสียพระก็เสียแต่สร้างเสียยางบ่เสียก็จะไปเสีย อะไรก็ลองเบิ่งกันตัว อันนี้บ่แม่นเว้าสกปรกเลยเนาะ
ครับบ่แม่นละปูก็เว้าไปถูกต้อง
จ้า
เออนั่นแหละเออ
แล้วล่ะปู
นั่นแหละ
โอ้ปูฝันมื้อใดปูนี่
ฮะ
ฝันมื้อใดครับผม
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันมื้อคืนสดๆร้อนๆตัวนี้
เออนั่นละเออ
อ๋อ
ฝันว่าคนสามคนนั่นงามเด้ งาม นั่นก็นั่นสูงงาม แล้วก็ผมน่ะก็เป็นแบบ นั่นแล้วก็นุ่งกางเกงคนสวยงามล่ะเป็นคือจะเป็นคุณเจ้าขุนมันได้ล่ะ มามานี่ปูก็ไปพอดี ไปบ้านนี้ก็ไปยืนเบิ่งเขาเฮ็ดอิหยังกัน ไปยืนอยู่จังซี่แหละเขาก็ยืนเอาเบิ่ง นาฬิกาว่าซั่นนาฬิกาเด้ออกไปใส่กันเบิ่งเวลาด้วยซั่นหมอหนึ่งว่าได้หกสิบห้า หมอหนึ่งมันบ่แม่นดอกได้หาเก้าว่าซั่นผู้ก็ตีว่าสามมันเป็นสามสาม หาเก้าสามหกหาไปสิแหล้วที่เขียนไป
สามห้าเก้าสามหกห้า
เออ เออหมอหนึ่ง
แต่เพิ่น แต่เพิ่นมาสามคนเนาะค่ะปู
คนสามคนเนาะ เออสามคน
แล้วปูก็เลยว่าเออหมู่เพิ่นน่ะเว้ากันเก้าหากับหกหา
เออ
ปูก็เลยเอาสามใส่
เอาสามใส่ตัวมันสามคนเนาะ
ค่ะ หรือว่าคะแนน
อืม
เอฟ
สามคน
ซี เพิ่นนั่นนั่นก็คือ หาเก้าเก้าหากับหกหาหาหกเนาะค่ะ
อืมมาคิดเลยว่า ถ้าบุญญาบารมีมีก็อธิษฐานเลยว่า เออซอยข้าพเจ้าทมเดี๋ยวนี้ เมื่อแห้งแล้วแห้งอ่อนแล้ว คือก็มาซอยสร้างวัดนี่ สี่ห้าปีมันได้ซ้ำนี่มันดี ดีสิตายเด้บ้านอื่นสร้างแต่ต้น แต่ตั้งบ้านก็บ่ได้ผ่านดีเด้เนาะดีห้าปีนี่
จ้าแม่นปู่
ห้าปีได้ซ้ำโตก็ว่า ว่าเจ้าของบุญหลายเลย บ้านนี้ก็เลยอธิษฐานนั่นแหละ
จ้า
ครับ
ข้าพเจ้าก็แห้งอ่อนแล้วนั้นแล้วก็ขอให้ อ่าสถิตนิมิต ฝันให้ฝันดีๆให้มา เออสถิตนิมิตให้ในท้องว่าซั่นนั่นล่ะ ก็มาบานี่คนก็งามเลยคนพอดีสูงสูงก็แต่เฮาดอก สูงงามนั่นผมเป็นผู้ชายหมด
เป็นผู้ชายหมดบ่ปู่
เออ มานี่ก็ คิดแล้วว่าบานี่ ก็มาเอานาฬิกานี่เด้ใส่กัน แข่งนาฬิกางามมาแหละคือว่า
จ้า
งามไปแข่งกัน ว่านี่เบิ่งเวลาดูฉันว่าก็ว่าเบิ่งเวลา หมอหนึ่งก็ว่ามันได้หกสิบห้าตัวฉัน หมอหนึ่งมันว่าแม่นฉันได้ห้าเก้าฉัน
โอ้
ก็ตีว่าคนสามคนก็สามห้าเก้าสามหกห้าเนาะ
จ้า
เออ มันสามคนหมดไป
ค่ะ
หกกับเก้า
ก็ตีตีไปคือกันหมดตัว
ค่ะ
อืม เขาก็บ่นับเลยเขาพูดนั่นนะ
กับปูก็ให้ไปเสี่ยงลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะสองคู่
อืมอืม
สองหางเนาะค่ะปู
อืม
ปูบอกว่าให้ไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อค่อยมาอีกก็ได้เนาะจ้า
อืมไปเที่ยว เออ บ้านนี้แต่จักสามมือรถ เลขที่ออกจังมาอีก
ก่อนเลขสิออก
สองสามมื้อก่อนหวยออก
สามมือ เหลืออยู่สามมือเลขที่ออกก็จังมาอีกเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
จังอืม
คืองวดบางหันเนาะปู่เนาะ
อืม
มาย้ำเนาะปู่เนาะ
ให้สังรวมวิความฝันให้นั่นซะก่อนอธิษฐานเป็นเรื่อยซะก่อน
จ้า
มันคันออกไปแต่ต้นแรกหลายมันคือผ่านผ่านมาเลย มันบ่นั่น
มันบ่นิ่งบ่ปู่
เออมันมันบ่ นั่น อันนี้ก็มี เอามามา โอ้ถือกันละโอ้สันซื้อซุ้ม มาก่อนตึงเมื่อกันตึงหลายบัดนี้มาให้ที่หลังน้ำตัวที่หลังได้เราว่าสันเออ ได้ก็มาทำบุญร่วมให้ได้ว่าสันเขาก็ฝากใจบัญชี มาได้สองสามพันนี่แหละ
โอ้สาธุอนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นปู่
หลายคนเออ มาแล้ว
ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขปู่ดำนะคะ นิมิตฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ ปู่เพิ่นนิมิตฝันตีความฝันออกมาได้สามห้าเก้า สามหกห้านะคะ สองตัวห้าเก้าเก้าห้าหกห้าห้าหกเนาะค่ะ ตัวที่ปู่มาก็คือหกห้านะคะ ปู่ให้เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะค่ะ หลังไอ้ก้อนหวยออกประมาณสามมื้อปู่นัดมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แอดก็จะมา ตามตัวเลขย้ำตัวเลขจากปู่ดำอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ปกติปู่ดำเพิ่นจะให้ซี คู่ซีหางเท่านั้นนะคะ มาในมือนี้ค่ะ ปู่เพิ่นให้สามโตนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชม ไป พิจารณาเบิ้งนะคะ เพื่อที่จะ ได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะ เสี่ยงโชคนะคะ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนาะค่ะ และนี่นะคะเป็นหมายเลขบัญชีเนาะค่ะ ถ้าท่านใดอยากร่วมทำบุญนะคะ กับปู่ดำเนาะค่ะ กับหมายเลขบัญชีตามนี้เลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมทางช่องนะคะกับเป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางท่านผู้ชมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบนะคะก็ พิจารณาเบิงเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและทุกๆครั้งก่อนจะซื้อก็ต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ โชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ